สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของชอตเด็ดกีฬาแชมป์วันนี้จะเป็นเรื่องราวของกีฬาซึ่งทำให้คุณยิ้มได้วันนี้ขอตัดบึ้นๆไปก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้เป็นเรื่องราวความรักครับซึ่งเขาบอกว่าคุณผู้หญิงนั้นการที่แฟนคุณเชียร์ทีมอะไรนั้นอาจจะสามารถสื่อถึงนิยามของความรักที่เขามีต่อแฟนและก็ภรรยาก็ได้เช่นสมมุติเขาชอบเรอัลมาดริดแมนซิตี้หรือว่าเชลซีนั้นเขาอาจจะเป็นพวกชอบแนวทุ่มหวือหวานะครับแต่ถ้าเกิดเขาเลือกเชียร์นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นอาจจะสื่อถึงความจงรักภักดีและบางคนนั้นสื่อไปถึงรักเดียวใจเดียวฤดูกาลก่อนนิวคาสเซิลตกดิวิชั่นนะครับตกจากพรีเมียร์ลีกลงไปอยู่แชมเปี้ยนชิพเป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปีแต่ปรากฏว่าปีนี้มีคนเข้าไปเชียร์พวกเขาเฉลี่ยนัดละ 43,000 คนเท่ากับลิเวอร์พูลนะฮะและยังมากกว่าเชลซีซะอีกล่าสุดครับข่าวดีก็คือเหลือการแข่งขันอีก 5 นัดนะครับพวกเขามีคะแนนถึง 89 แต้มฉะนั้นการันตีเลยครับว่าไม่ที่ 1 ก็ที่ 2 อย่างแน่นอนปีหน้านิวคาสเซิลกลับมาเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทำให้ 2 บุคคลที่มีชื่อเสียง 2 ท่านนี้ยิ้มกันแบบสุดๆครับ กำลังงดงามอยู่นะเพราะสโมสรนิวคาสเซิลเขาเนี่ย
ครับผม
กำลังผลงานดีมาก
ครับ
ในลีกแชมเปี้ยนชิพ
ครับผม
เห็นหน้าแดนเนี่ยรู้เลย
ฮะ
สีหน้าเหมือนท่านนายกอภิสิทธิ์ เวลาผมบอกนิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่พรีเมียร์ลีกเป็นไง นายกก็จะบอกว่าที่หนึ่งครับตอนนี้ที่หนึ่งครับ
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งครับ
ครับอยู่ที่หนึ่งในลีกคือ
ครับ
แน่นอนนะท่าน
หลดนั่นอดีตฮะปัจจุบันเนี่ยคือเป็น
เป็นเบอร์หนึ่งฮะผมทราบดีฮะ
เบอร์หนึ่งครับ
ใช่ฮะ
ตัวแดนเองรู้สึกไงช่วงนี้
รู้สึกสบายใจมากหายห่วงกะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บนัดแรกนี่อยากจะไปดูมากๆเลยฮะเป็นการต้อนรับอย่างดีนะครับก็ดีใจสบายใจไปอีกเรื่องนึงนะฮะ
แต่ดูจากความรักต่อทีมคุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงใครได้ไปโชคดี
ครับ โอ้ยขอบคุณครับ
เพราะปกติคนจะชอบเชียร์ทีมที่เป็นแชมป์ถูกป่ะ
ครับ
คุณกับท่านนายกมีเหมือนกันคือถ้ารักแล้วรักเดียวใจเดียว
ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเหนียวแน่นอยู่กับทีมนะครับแล้วก็ผมก็ยังมั่นใจนะครับว่าได้กลับขึ้นมา
ให้ฉันได้ใช้ หัวใจ บอกใครว่ารักสักที
ครับผม
คุณรักทีมฟุตบอลไหมคุณรักผู้หญิงมาแดน
มากมากครับ ขอบคุณที่ย้ำส่งมาให้เนียนมาก
เห็นไหมคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วคุณคิดว่าถ้าปีหน้าเขาจะกลับขึ้นมาเล่นเป็นดิวิชั่นสูงสุดพรีเมียร์ลีกคุณว่าเขาจะต้องปรับตัวยังไงจะได้ไม่ต้องมาฝันร้ายตกชั้นเหมือนอย่างที่ปีที่แล้วตกคุณอยากให้เสริมทัพคนไหน
ใช่ครับ ครับ ครับ คือผมอะคือจริงๆผมไม่ค่อยชอบการซื้อนักเตะคือผมชอบ เอาไอ้ตัวที่มีอยู่เนี่ยมาพัฒนาให้มันถูกต้องแล้วก็เน้นเรื่องความสามัคคีมันเหมือนตอนที่เราดูยูโรแล้วกรีซได้แชมป์
มาใช้เป็นประโยชน์ ใช่
มันกว่าครับมันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ลาแบบมันใช้พลังจริงๆครับมากกว่าแบบว่าใช้จุดความสามารถในบางคนมันใช้ความสามารถทุกคนแล้วใช้พลังความสามัคคีอย่างนั้น work ครับ
คาดว่าหนุ่มๆที่จีบสาวคงจะต้องบอกว่าผมเชียร์นิวคาสเซิลเยอะขึ้นนะครับสวัสดีครับ